โดนครับ <laughs> อู้โดนครับปลาใหญ่ครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้ว ต้องต้องมานี่ครับ โดนของใหญ่แล้วครับผม โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
กราบสวัสดีครับผมพบกับ Mr ดลเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมาตามล่า หาสัตว์ประหลาดอีกเช่นเคยนะครับผมกับเหยื่อที่ผมทำขึ้นเองครับผม หัวจิกเขาเรียกไม่ใช่ไม่ใช่หัวจิกนี่หว่าเหยื่อจิกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเหยื่อจิกนะครับผม ก็มีทั้งกอเฉยๆหรือเจิกเอาก็ได้นะครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเหี้ย โดนอะไรวะเนี่ย โดนครับ ปลาทอดครับ หนึ่งแต้ม <laughs> ปลาทอดปลาทอด ปล่อยทำไมเอาไปทอดดีกว่าครับ ผมปลาขาวเข้าวะ ปลาทอดครับ ไม่เหลือละวันนี้ปลาทอดเอาก็เอา ถึงเวลาเอาไปทอดแล้ว โดนครับ <laughs> อู้โดนครับปลาใหญ่ครับโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วต้องต้องมานี่ครับ โดนของใหญ่แล้วครับผม โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปล่อยให้ปลาวิ่งไปหน้า โดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ โอ้โห โดนแล้วครับ อะไรเอ่ย โดนแล้วครับผม เอาจิกขาโขนของเรา โดนแล้วครับ โดนครับโอ้โห ไม่เข้าเลยใช่ไหม โอ้ พอละเข้ามาน้ำเบาแล้ว โดนครับ โดนครับท่านผู้ชม ไม่ยอมเลย ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ โดนนะ มา มานี่มา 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 โอ้ บิ๊กไวครับ ร้อยละ เดี๋ยวจะยอม โอ้ติดฝั่งแล้ว ชนฝั่งเลยครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ครับโดนครับ แต้มแรกเรามาแล้ว ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย เปิดกล้องปุ๊บเอาเลยครับผมได้ปลาขาวตัวหนึ่ง โดนเลย ยอมแน่ครับตัวนี้เดี๋ยวงัดขึ้นฝั่งมา ไซส์ใหญ่ครับ เรียบร้อยโอ้โหใสครับได้การครับ ห้าหกโลครับผม <laughs> เรียบร้อยแต้มแรก <laughs> ขึ้นข้างบนกันครับ โอ้ เช็ดเช็ดก่อน นี่ครับผม เหยื่อของเราดูดู ติดเต็มเหยื่ออ้า สุดยอดอ้าเทสผ่านแล้วครับผม เอ้ยทำสีมันแล้วมันลองแล้ว ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนักสี่ห้าโลครับผม ได้มันครับผมโอ้โหสับตึงเปี้ย นี่ครับผมลอกคิงดอมครับผม คิงดอมเบอร์สองพันห้านะครับผม นี่ครับ Kingdom เบอร์สองพันห้าครับผมสาย อี สองครับผมเอาอยู่ครับ คันนี้ครับบอกเลยครับผม Kingdom เคียวนะครับผมรุ่นนี้ผมรับประกันเลย คันเก้าฟุตนะ เวทแปดขีดสิบแปดครับผม มันจัดบอกเลยครับผมตัวนี้โอ้หลุดแล้ว นี่หลุดแล้ว โอเคครับผม สุดๆไอ้สุดยอดเหยื่อแล้วโมมานี่สุดยอดจริงๆ โอ้ย บอกแล้วครับผม พัฒนามาเพื่อหน้าเขื่อนโดยเฉพาะ สุดยอด ตึงไปเยี่ยตึงไปเยี่ย